เดี๋ยวมาแป๊บเดียวลูกไม่ต้องวิ่งตามก้นเลยแม่ระวังมันออกนะ เดี๋ยวมาครับแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวมาเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากนะ เออเดี๋ยวมาแป๊บเดียว ครับ เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ใจเย็นๆ แน่แน่แน่เดี๋ยวออกแล้วแม่ เอาแล้ววันนี้แม่ก็จะออกเงื่อนว่าได้หรอบัดนี้ เดี๋ยวจะพายายไปซื้อของโอ้ย เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้ยบัดนี้เอาแล้วบัดนี้ <laughs> เราจะว่าให้ยายไปใส่เนาะจะให้ยายเฝ้าตะอีหลาสัมบ่นี่นะครับยายอยู่ในรถนะครับทุกคนแม่ก็ออก <laughs> เกิดอะไรขึ้นโอ้ยแม่ก็ออกบ้านไม่ได้แล้วคราวนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตายแล้วมันถีบแม่เว้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา โอ้ยตายแล้วบาดนี้
ขนมให้
เอาขนมให้มันก่อนไหมล่ะแม่ โอ้ยร้องไห้ใหญ่เลยทุกคน ไปซื้อของแป๊บเดียว โว้ย เอาละสิ ยายใจอ่อนยายเจ้าไปแล้วแม่ <laughs> ตายแล้วพักกันห่วงสนั่นพันพื้นละบาดนี้ แม่แม่ไปหาแม่ไปขนมไป ขนมก็ไม่ไปทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวยายมา ไปไปขนมกับแม่ โอ้ย เดี๋ยวไปเอาขนมกับแม่ โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ยน่าสงสาร โอ้ยยังจะมาร้องอีกเอา
อืม
ดมกลิ่นยายดิ ทุกคนเอา
อื ม
<laughs> ต่อหน้าต่อตาเลยนะยาย <laughs> แบบแบบนี้แว่นว่าไหวเลยอะเว้ย
อืม
ไปแล้ว จะไม่ให้ยายไปไหนมาไหนเลยโอ้ย ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมา โอ้ เป็นไงล่ะเนี่ยโอ้ย โอ้โห ไปแป๊บเดียวไปแค่ชั่วโมงกว่า รีบกลับมา ไม่ได้ออกนอกบ้านเหรอ แม่มาจับไว้โอ้โหโอ้โหสวัสดีครับลูกโอ้ยยายไปแค่ชั่วโมงครึ่งจะกัดโอ้โห ไปรับยายหนูเร็วฮะ ยายไปชั่วโมงครึ่งนะ โอ้โหโอ้โห ตังก็ดีใจเลยยายยายไม่ใช่มายายถึง ยายไม่ใช่มายายเอ้ยมาไว้เลยแบบนี้เลยยาย ทิมตังไว้ยังไงตังไว้ขึ้นหอดยายเลยเออ เออเออโอ้ยจะแค่ตังไหนตังไหนโอ้ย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  เอาหนูเป็นอะไรลูก อะไร เจ็บขาเหรอ เอ้ยรัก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 คิดถึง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 ไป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 แว่นไปไปเอาของกับยายลูกไป เอาอะไรไปรับยายดีให้แว่นจะไปเอาของกับยายเอาไว้ ยายไปซื้อของมาแล้วแว่นนะแว่นนะคิดฮอดยายแว่นก็ห้องเลยแว่นนะยายเอาถือของช่วยยายลูก หืม นี่ไงเอาถือไปช่วยยายแล้วลูกนะให้แว่นได้ซื้อของใช้ยายเลยยายไอ้ยายยายเอาโอ้ยมันคันตูดแล้วมันไม่ถึงยายนะนี่ลูกแว่นมาเอามาให้ยายเร็ว เอาแว่นนะ เอาไปให้ยายลูกเอาไปให้ยายก่อนค่อยเอาขนมอุ้ย มันเห็นขนมโอ้ยเอาถิ่มไว้เลยเห็นขนมไปขนมมันนั่นแหละเออโอ้โหไอ้อ้วนจะลงทั้งตัวเลยเหรอหรือยังไงเนี่ย ฮะ หืม โอ้ย ตอนยายไปมาย่อมาขนม เครียดหลายผู้ใดให้น้ำก้นยายก็ ฮะตังให้น้ำก้นยายอยู่บ่ลูก หืมตังให้น้ำก้นยายใช่บ่ลูกโอ้ยแม่ดิกออกนอกบ้านนะทุกคนเดี๋ยวจะไปตามแม่ดิกก่อนนะ เดี๋ยวพอถึงเวลาก็กลับมานั่งหน้าประตู อืม โอ้ยไอ้อ้วนเอาขาลงทำไม เปียกหมดเลยนะ คุณนะ <laughs> ยายมาของช่วยยายเสร็จหรือยังโอ้ยกินแล้วนะแม่ก็จะมาของแม่ก็เฮ็ดหน้าที่เป็นอะไรประมาณนี้ อืม อืม ไหนมีอะไรให้นางถือ นี่ไงเอาแม่ลูกมาถือของช่วยยายลูก ให้มันคันปอกคอเลยป่ะเอาลูกมาเอามันไปให้ยายด้วยเออโอ้ยใส่เดี๋ยวย้อนเว้ย ให้พี่ตังถอยไปเด้อตังเด้อ <laughs> เอายายอะเอายายมาหาเลยยายเอ้ยเก่งจังเลยเอามาให้ยายดูเลยเออ เอ้ยยายนำครูปาสนาหมดนี้นะแทมทำโทษยายยายถิ่มแว่นไปเอ้ยโอ้ยพี่ตังก็มันยางเพจผ่านเด้อนี่ <laughs> แว่นมาเอาอีกแว่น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 มาเอาอีกมาลงมา แว่น มานี่มานี่มาเอาให้ยายหน่อยป๊าป๊าถือไม่ถือไงป๊าป๊าถือเยอะอ่านเกิน ไปเอาไปให้ยายด้วยเด้อเอาตัวนี้อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิฮอดโอ้ย โอ้ยล้มแล้วนี่ โอ้ยเนาะอ่ะแว่นนะแว่นแว่นแว่นเอาไปให้ยายด้วยลูก เออเก่งมากโอ้ยรับป๊าป๊าจนล้มยายเอากับหลานหน่อยหลานเอาไปให้แล้วนั่นแหมแว่นนาทีมาให้ละยาย โอ้โห
เก่งจังเลย
มันเก่งจังวะวันนี้ ได้สามชิ้นเลยเหรอลูกวันนี้
จริงไง
โอ้โหโอ้ก็มีข้าวมะขามด้วยละยายโอ้ก็ยังกินอยู่ละยายเดี๋ยวป๊าป๊าไปตามพี่แม่ดิ๊กก่อน โอ้ใส่พลังงานหลายกินน้ำกันมาเลยเอ้ยโอ้แต่มันจูป๊าป๊าแห้ง นั่นไงมันอยู่บ้านเขาเจ้าน่ะโอ้ เดี๋ยวไม่อยากเข้าบ้านเนี่ย มันอยากเดี๋ยวลูกเจ้าออกมานะมันมาแล้วไอ้วันมาแล้ว แม่ดิ๊ก จะเข้าบ้านไหมคะ เร็ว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  เดี๋ยวรถมา โอ้ยอันนี้ก็ได้ไปแม่พามันเข้าไปแม่เธอ ไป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 เข้าบ้านลูก มาเร็ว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  โอ้เข้าไปโอ้เข้าไปหาแม่ลูก ไปไปแม่มาเอาไอโอไปก่อน เดี๋ยวมันจะออกไปหมดกัน <laughs> รถยิ่งมาแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง ครับแม่เข้าอยู่โน่นแป้ขนมกับแม่โน่น แป้ขนมกับแม่โน่นแม่มีขนมให้ ไปไปไปแว่นไป ทำโทษดีไหมนี่ใครหนีออกนอกบ้านฮะ ฮะ ใครหนีออกนอกบ้านนะทำโทษดีไหม ทำโทษเลยไม่ให้กินขนมเลย ฮะ โอ้โหน่ารักจังอุ้ยแน่สิมาแทรกเขาเห็นหยังบัดนี้โอ้โหมีคนแทรกครับทุกคน แนวนี้ก็มีเนาะ อิจฉาเขาเนาะอืม อิจฉาเห็นเขานอนน้ำกันบ่ได้เนาะโอ้ยมื้อนี้คือฮักกันแต่ว่าแม่นะฮักพี่ตังอยู่แล้วแม่นว่าได้เฮ็ดหยังให้พี่ตังเลยแม่นแม่นฮักพี่ตังที่สุดเลยบ่แม่นดอกเทื่อมันอยากสวบดากกูอยู่กูหูอยู่ละแว่นน่ะอืมบ่แว่นบ่เคยคิดแนวนั้นจักเทื่อเลยล่ะพี่ตังอ่ะ บ่เทื่อมันก็คิดแนวนั้นล่ะกูหูอยู่ <laughs> โอ้ก็นอนด้วยเฉยๆแล้วพี่ตังหนีทำไมก็ไม่รู้ละเว้ย